สวัสดีมวลสมาชิกไลออนสากลภาค 310D ทุกท่าน วันพรุ่งนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้มาพบเจอกัน เพื่อแสดงความรัก ความสามัคคี ความอบอุ่น มอบเป็นของขวัญที่ดีให้กับอดีตผู้ว่าการภาคทุกคน ในวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมสดุดีอดีตผู้ว่าการภาค จะมีกิจกรรมมอบประกาศเกียรติคุณให้กับพ่อและแม่ดีเด่น จะมีกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล เวลาเที่ยงตรงเราจะได้รับประทานอาหารร่วมกัน และเวลา 13:30 น.เราจะเริ่มพิธีในวาระต่างๆ ตามความเหมาะสมต่อไป และกิจกรรมทั้งหมดเราจะไปสิ้นสุดที่ 17 นาฬิกา เพื่อความรักความอบอุ่น และความสามัคคีของเรา เชิญชวนเพื่อนสมาชิกนะครับ มาร่วมกิจกรรมนี้กันมากๆ และท่านเองจะได้พบกับอดีตผู้ว่าการภาคเกือบทุกปีบริหาร ท่านจะมาให้กำลังใจ ท่านจะมาแนะนำในสิ่งที่ดี เพื่อที่จะทำให้เราเองเนี่ยมีเป้าหมายในการทำกิจกรรมที่ดีต่อไป ขอบคุณครับ